อู้เย็นสบาย ลุงเฮงขับรถครั้งแรก ก็จะทะเบียนรถ 5568เย็นเย็นพี่น้อง เย็นสบายสบาย
ถ้าคนขับรถไม่ได้เอารถใหญ่มาก
แม่จ้ะ ทางมันอัน ทางมันนั้น มันอ้อมจ้ะก็เลยพากันไปแบบมอไซค์มันสิง่ายกว่าไหมจ้ะ ให้เกียรติมากเลยให้อาจารย์ระดับอาจารย์มาขับรถให้นางพี่น้องเอ้ย ไม่รถต้องก่อน เออ พี่เจ้าอย่าชมเลยเล่ารอไรเดอร์เราจะพาจะปล่อยลงคลองเลย
เอฟซีน้องเนี่ยนะ
เอฟซีย่องมาได้เด้ว่ารอนี่พี่น้องเอ้ย
มาหลายคันเดียว
นะคุณนะคุณนะคุณนะอู้ ไปเลย ว่าบรรยากาศดีเนาะได้ เป็นบรรยากาศเลยพี่น้อง ข้างล่างเลยพี่น้อง เอา เนี่ย เปิดลูกเก่งเปิดเห็นคนทั้งสามคนไหมไม่ได้เอาแบบนี้เห็นคนสามคนเลยเนี่ย นะ จะคอมเมนต์ว่าโอเคค่ะดีนะ บอได้ รู้เรียนก็เลยไปไล่สด นั่นแหละนี่ไปเลยลูกพี่ ลูกพี่ใช้การลาดจะได้ลูกพี่แจ็คทองอ่ะ ไปเป็นไปนี่พี่น้องมันเป็นโรย เบื้องหลังของการถ่ายทำพี่น้องไม่ได้ธรรมดาเลยพี่น้องเลย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเย็นเย็นแบบ เย็นมาก บรรยากาศถือว่าสุดยอด หมดไปโลกเอารถ หาแม่วีกันนะคะเรากำลังจะไปหาแม่วี เรากำลังไปหาแม่วีกันนะคะโอ้ย เมื่อในบรินัดก็ได้พี่น้องใส่พากันใส่เสื้อสีดำเบิดสามคนเลยแม่จ้ะ ไม่ได้นัดกัน ใส่เสื้อสีดำเหมือนกัน เออจ้ะ บรรยากาศข้างทาง เย็นสบาย นี่เป็นหนองน้ำนะคะ หนองน้ำ มีแนวเปรียบไทยสามคนเลยเนี่ยสามคนเลย แต่ก่อนน้ำท่วมในเวลาฝนตกหลายๆมาจากอยู่นี่ น้ำท่วมเลยกดนี่ น้ำท่วมเลยอยู่นี่จ้ะ อ๋อมันตัดต้นนะนี่พี่ อ๋อข่อยบ่ได้สังเกตเลยลูกพี่ ข่อยก็ผ่านมาตลอดแต่ข่อยก็บ่ได้สังเกต เด้เถียงนาพุ่นน่ะ เถียงนาน้อย อยู่บ่ละยายหวี น้องมื้อนี้แหละคุณนะพากันขี่ละซาเล้งนะพี่น้องเด้อคุณนะ <laughs> ขี่ซาเล้ง <laughs> คุณนะ คนขับก็มือโปรนะคะลุงเฮงโอ้โชคดีขนาดได้ให้ลุงเฮงขี่รถซาเล้งเอ้ยเอาดีๆได้ลุงตกคลองได้ <laughs> เออ อายะไม่มีโมเมนต์ที่ได้ขี่ซาเล้งนะพี่น้อง นี่วันแรก ครั้งแรก ครั้งแรกนะคะร่วมมองข้างหน้า <laughs> รถจิตตกคลอง <laughs> เจ้าพี่น้องเบื้องหลังการถ่าย YouTube ไม่ธรรมดานะคะไม่ได้ธรรมดา <laughs> เอาจริงๆคือบ่เห็นเลยลูกพี่ เอาบาทแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาเลขนะคะไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้องเอ้ยไปหาได้อาจจะได้แต่ละคลิปแต่ละเบอร์พี่น้องเอ้ยนี่ อาจจะไปลูกพี่แล้วก็ลุงเฮง มันมาอยู่ไหมจ๊ะ ต่อเลย ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ธรรมดากว่าจะได้เลขกว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่น้องไม่ธรรมดา วันนี้เลยพากันขี่ซาเล้งสบายๆพี่น้อง ส่วนว่าคุณนาโต๊ะคองซะเนาะ ขี่ไปข้างหน้านะ รถที่ต้องคล้องโอ้ ตกคลองมากค่ะโอ้รถก็มีประกันเลยพี่น้องเอ้ย
วันนี้มา ประกัน
ดีกเด้อไก่เอ้ย
ก็บ่ได้
ไปกันสามคนนะคะ มีอาจารย์และก็ลูกพี่ กับแม่น้องอันน้องณดาพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดานี่แหละ
ตรงไปปะ
ตรงไปค่ะ
เออทางไหนทางนี้
ตรงไปตรงไป นะโอ้คนนะพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปบ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องไปหาเลขหาหยังนี่ จ้าฝันบ่ฝันบ่ ไม่บ่ต้องการบ่ได้ต้องการฝันเด้อนี่
เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ
อืม
ค่อย ค่อยค่อย
รถเขามา
อ่ะ ทางนี้กับเขามีแต่หญ้าทางนี้แต่ว่างามอยู่เนาะทางนี้เนาะจ้ะเนาะ
เขาเอาเตี้ย
งามอยู่ทางนี้ เอาอีเตี้ย วันนี้ได้เกียรติมากๆเลยให้อาจารย์ระดับมือโปรมาขับรถให้หนักเลยพี่น้องเอ้ย
ประเภทน้ำมันนี่ใส่น้ำมันนี่บ่ขับแต่ตะเกียงวะ
อยู่ได้จ้ะนี่คันบ้านนี่จ้ะ
สู้คนอยู่
อยู่ได้จ้ะ
เด้
อ๋ออยู่แสดงว่าขายของ
เออพี่น้องเอ้ยผู้น่ะบ่ได้ธรรมดา ผู้น่ะโอ้ยเกือบลงคลองพี่น้องแม่ของเราก็หายใจออกใจเขาย่านลุงเฮงพาลงคลองอยู่
โอ้ย
<laughs> ป้าทางนี้กับป่าอ้อยพี่น้องอ้อยคืองามแต่ลุง
ฮะ ไปซ้ายว่า
อ้าวบ่ได้ขายของมาจ้ามื้อนี้ ป้า บ่
พ่อฝันบ่ ฝันบ่พ่อ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อโชคดีเลยเนี่ยเอามาลูกพี่ โชคดีขนาดเลยให้ลุงเฮงขับรถพี่น้องลูกให้ลูกพี่ขับรถให้ลุงน้องบัดนี้ อุ้ยหายากเลยลุงเฮงสิมาขี่รถให้พี่น้อง เอาดีๆได้ลุงยิงแควได้เอา
คือบ่ยากเนาะ
ได้บอลกลับอันนี้เด้อฮะ
มีรถประจำตำแหน่งรถ
หาบอลกลับอัน ใช่ล่ะ
เออบ่ธรรมดาเด้อนี่ผู้ใดขับให้ขี่นี่
<laughs> ลูกพี่ใหญ่นะพี่น้องขี่รถลูกพี่ใหญ่นี่
เห็นบ่
<laughs> ลุงเฮงขับรถให้นะคะ
ไป
ยังไม่บาย
ไอ้ขับให้ขี่นี่ก็จะ
ใส่นอบอลกลับอันนี้ใส่นอ
กดโทรศัพท์ให้เราดีกว่า
เดี๋ยวลุงยังมาทันถ่ายของเจ้าเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็จะมีบอลกลับ
โทรศัพท์ตัวคือบ่มีหม้องกลับกล้อง
ตรงนี้ก็ได้
คือบ่มีกล้องหน้า
สบายสบายนั่งเราก็ทำตลอดก็ดูนะพี่น้อง
สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่หวีนะคะ แม่หวีฝันจำได้ค่ะ คุณน้องฝันจำได้เลขห้าตัว ไปรับชมรับฟังเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปมาดูลุงเฮงขับรถกันเรา เย็นสบายไหมลุงเฮง สบายบ่ สบายสบาย